สวัสดีครับมาทำโจทย์ความถนัดแพทย์กันดีกว่า ข้อนี้เลยครับท่านคิดอย่างไรเกี่ยวกับการที่แพทย์ออกมาแถลงข่าวฉาวเกี่ยวกับสุขภาพของดาราสาวท่านหนึ่งครับ A ควรทำเพราะแสดงความโปร่งใสของสถาบันการแพทย์ B ควรทำเพราะเป็นการให้ความรู้แก่สาธารณะ C ไม่ควรทำเพราะควรรู้ข้อมูลกันแค่ในโรงพยาบาลเท่านั้น D ไม่ควรทำเพราะเป็นความลับของผู้ป่วย และ E ถ้าได้รับอนุญาตจากดาราสาวก็สามารถทำได้ครับ ข้อนี้นะครับหลักที่เรามาใช้ตอบก็คือจริยธรรมแพทย์นะครับในเรื่องของการเคารพในเจตจำนงบุคคลหรือว่า autonomy ซึ่งหมายถึงว่าผู้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์นะครับในการตัดสินใจเกี่ยวกับการรักษาและความลับของตัวเองนะครับว่าจะบอกใครหรือไม่บอกใครได้นะครับดังนั้นเนี่ยข้อ A กับข้อ B ก็ควรจะตัดไปก่อนนะครับเพราะถือว่าเอาข้อมูลนะครับที่เป็นความลับของผู้ป่วยเนี่ยมาเผยแพร่นะครับส่วนข้อ C นะครับควรไม่ควรทำถูกต้องครับแต่เหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหลอกนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเนี่ยควรรู้กันแค่ในหมู่คนที่รักษานะครับหรือผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องรู้กันทั้งโรงพยาบาลนะครับข้อ D ไม่ควรทำเพราะเป็นความลับของผู้ป่วยอันนี้ถูกต้องนะครับเก็บไว้ก่อนข้อ E ถ้าได้รับอนุญาตจากดาราสาวก็สามารถทำได้อันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับซึ่งระหว่างข้อ D กับข้อ E เนี่ยข้อ E น่าจะถูกมากกว่านะครับเพราะว่า สามารถตอบนะครับได้ครอบคลุมมากกว่านะครับเพราะอย่าลืมว่าความลับของผู้ป่วยเนี่ยสามารถนำไปเปิดเผยได้เหมือนกันนะครับถ้าผู้ป่วยยินยอมนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ตอบข้อ E นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับ